นี่ค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้แหละค่ะ เราก็ได้ ปลาดุกทะเลผัดฉ่าทานกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไปกับเมนูง่ายๆสไตล์ Paprika Channel ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูง่ายๆสไตล์ Paprika Channel ค่ะ วันนี้มีเมนูเผ็ดเด็ดแซ่บมาฝากค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆไปทำเมนูปลาดุกทะเลผัดฉ่า หัวใจหลักเลยค่ะในการทำปลาดุกผัดฉ่าให้อร่อยนะคะ ปลาจะต้องสดค่ะ ล้างทำความสะอาดเพื่อดับความคาวนะคะ ปาเคยลงคลิปวิธีการล้างไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ มาค่ะ เรามาดูขั้นตอนการผัดฉ่าปลาดุกกันนะคะ ก็ ใส่น้ำมันลงกระทะค่ะ จากนั้นใส่พริกกระเทียมลงไปผัดค่ะ ปริมาณพริกกระเทียมนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ จากนั้นผัดให้พริกกระเทียมหอมฉุนค่ะ แต่สำหรับเมนูผัดฉ่าปลาดุกนะคะ แนะนำเลยค่ะว่ารสชาติจะต้องจัดจ้านเลยนะคะ ปาใช้เป็นพริกแดงจินดาแล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ แล้วก็ใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ ปั่นหรือตำค่ะ แล้วก็ปาจะใส่น้ำล้างครกไปด้วยนะคะ ขั้นตอนการผัดแบบนี้ค่ะ ผัดง่ายๆนะคะ ได้ผัดฉ่าปลาดุกที่อร่อยแน่นอนเลยค่ะ จากนั้นปรุงรสชาติค่ะด้วยน้ำปลานะคะ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นคนเครื่องปรุงให้มันเข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ปลาดุกลงไปเลย แล้วก็คนนิดนึงนะคะ หาฝามาปิดไว้นะคะ หลังจากที่ปิดฝาได้สักครู่หนึ่งแล้วค่ะ ก็หมั่นคนนะคะ เปิดมาคนค่ะ เพื่อให้เนื้อปลามันสุกทั่วถึงกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เปิดหมั่นคนนะคะ เดี๋ยวก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้จนกว่าไอตัวน้ำเนี่ยมันจะงวดแห้งค่ะ วิธีการนี้นะคะ ก็จะทำให้เนื้อปลาดุกเนี่ยมีความเนื้อมันเนี่ยมีความฉ่ำรสชาติอร่อยค่ะ เครื่องปรุงรสเนี่ยก็จะเข้าถึงเนื้อปลาดุกนะคะ เด็ดแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มจะงวดแห้งแล้วนะคะ วิธีสังเกตเนื้อปลาดุกค่ะ สุกหรือไม่สุกนะคะ ให้ใช้ทัพพีเนี่ยแหละค่ะ ลองกดดูไปนะคะ ถ้าเกิดเนื้อมันนิ่มแล้วเนี่ย เนื้อปลาดุกเนี่ยสุกแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ มะเขือพวงนะคะ หลังจากใส่มะเขือพวงไปแล้วค่ะ ก็ปิดฝาไว้อีกสักครู่หนึ่งนะคะ สักครู่เดียวเองค่ะ เพื่อให้ไอตัว มะเขือพวงเนี่ยมันสุกหน่อยนะคะ จากนั้นลองตักชิมรสชาติดูค่ะ ถ้ารสชาติใช้ได้แล้วนะคะ ให้ใส่กระชายลงไปค่ะ ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉลียงค่ะ เม็ดพริกไทยอ่อน ขาดไม่ได้เลย ใบกะเพรานะคะ จากนั้นผัดให้ทุกอย่างมันเข้ากันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้แหละค่ะ เราก็ได้ ปลาดุกทะเลผัดฉ่าทานกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยขั้นตอนแล้วก็วิธีการผัดง่ายๆนะคะ ลองไปผัดทานกันดูค่ะ วันนี้ปาก็ขอฝากวิธีการทำปลาดุกทะเลผัดฉ่าไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบเมนูนี้ปาฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ